สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันพุธ ที่สิบ สวัสดีเช้าที่สดใส วันนี้เรามาดู น้องบุญ หลาย กับดอกคูณ กินหญ้าอิ่มแล้ว เช้าเช้าก็มานอนเข้าร่ม เข้าร่มนอนพักผ่อนสบายใจ เย็นฉ่ำเลยจ้า วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมาก เกิดเป็นน้องควายเราโชคดีมากเลย กินอิ่มแล้วตอนเช้าก็เดิน เดินกินหญ้าเช้าเช้าอิ่มสบายใจ ไม่ได้ผูกเหมือนควายบ้านอื่นนะจ๊ะ ปล่อยเล็มกินหญ้าตรงนี้พื้นที่สามไร่ แล้วก็รอบ สวนยางพาราอีกประมาณ ห้าไร่หกไร่ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงฟาง คอกควาย เราปล่อยเดินเอง เดินออกกำลังกายกินเองพักเอง มีสระน้ำตรงนี้ เขาก็จะมานอนพักผ่อนตรงนี้กลางคืนแล้วก็ในคอก ปล่อยเดินกินเอง ตัดหญ้าให้ด้วยบางครั้งจะ มีน้ำสระให้มีน้ำกินที่คอกด้วย เราปล่อยเดินเลยของเรามีเจ็ดตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องบุญหลาย กินอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อน จะเป็น อืม ออมทรัพย์ เจ้าออมทรัพย์เดินสบายใจฉ่ำเลย กินอิ่มแล้วก็เข้าร่มพักผ่อน จะเป็นดอก คูณ บุญหลาย นอนเย็นสบายฉ่ำเลยนะ มีความสุขอีหลี กินเสร็จแล้วก็นอนแล้วก็เดิน มีความสุขจริงๆเลย เนาะ คือมีความสุขคักแท้ เย็นสบายเลย ตัวนี้เจ้าดอกคูณ ลูกสาวบุญหลาย ตัวนี้จะเป็นโชคดีออมสิน บิ๊กจัมโบ้แล้วก็ บุญหนุน เสียง เสียงเครื่องไล่นกนะคะทุกคน ดอกคูณ มีความสุขจังเลย อาบน้ำให้เลย ฟู อ่าบุญหนุน โชคดี โชคดีไม่เข้าร่มนอนตากแดดเลย นอนแช่น้ำ <coughs> เราจะปล่อยที่นา ล้อมลวดไฟฟ้านะคะ สามไร่ตรงนี้ ฝั่งนู้นจะเป็น นาข้าวของเราสุดนู่น ตรงนู้นจะเป็นนาลุงอา บิ๊กจัมโบ้ โชคดี มาเร็ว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  ไปหาเพื่อนแล้ว ออมทรัพย์มา ไป ความสุขของน้องควาย เข้าร่มพักผ่อนนอนเสร็จแล้วก็ไปกินหญ้าต่อจ้า ไปยัง จะไปยัง วันนี้อากาศสดชื่นมาก มีความสุขอย่างคัก มาเร็วมาเข้าร่ม แดดแล้ว โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า